ครับสวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ I-TONG STUDIO นะครับผม วันนี้ผมจะมาทดสอบรอกนะครับ นี่ครับ ชิมาโน่ FX นะครับผม อันนี้จะเป็นเบอร์พันนะครับ เบอร์พันแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเบอร์ 2000 นะครับผม รอกตัวนี้นะครับ รอกที่เอาไว้ใช้ตีเหยื่อปลอมนะครับผม แล้วก็อันนี้เบอร์พันนี่ก็ผมก็จะเอาไป ใช้ตกสปิวนะครับผม แต่วันนี้เราจะเอามาทดสอบกับ รอกตีเหยื่อปลอมอย่างเดียวนะครับผม ส่วนรอกรุ่นนี้นี่บอกเลยก็ ของดีราคาถูกอีกแล้วครับ ก็ แต่รอกตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมแต่ถามว่าไม่หนักจนเกินไปครับใช้งานได้ดี นะครับตัวนี้เป็นของ บล็อก9นิ้วนะครับบล็อก9นิ้ว เคยได้กระสูบไซส์8ขีดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นของสงกรานต์เทพปาเกี่ยวนะครับผม ก็ ผลการทดสอบรอกจะเป็นแบบไหนนะครับผมไปติดตามกันที่บ่อครับ ไปเลยครับ ครับ เราก็จะมาทดสอบรอกนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ ชิมาโน่ FX เบอร์ 2000 นะครับผม ตัวนี้ จะใช้เหยื่อกบกระโดดนะครับ เป็นตัวทดสอบ เหมือนเดิมครับไปลองครับ สาย PE ในรอกนี้ครับเป็นสาย PE 2นะครับผม ก็เลย ไม่ค่อยไกล ก็ใช้ได้อยู่ครับประมาณ15 เมตร ครับผม ทีครับ ครับประมาณ15 เมตร คันนี้คันเป็นคันใบสันนะครับ เวทเท่าไหร่เนี่ย87ครับผม คันอ่อนรอกเบอร์ 2,000 ถือว่ากบกระโดดน้ำหนัก8 กรัมนี่ถือว่าใช้ได้ครับ ไปลองตัวใหม่ครับไปตัวนึงครับผม สปูลซีนี่เทพ พ่อมดแห่งลำเขางูนะครับผม ไปลองครับ ที่สาเหตุที่ใช้เหยื่อหนักนะครับเพราะว่า สาย PE อันนี้เป็นสาย PE 2นะครับผม ใช้งานหนักนะครับ อีกครั้งครับ ถือว่า ใช้งานง่ายครับ สำหรับ Shimano FX เบอร์ 2000 ตัวนี้ครับผม สีสันก็สวยงามครับสีทองสีดำแล้วก็มีจุกท้ายสีเงินนะครับมีระบบล็อก ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับคุ้มค่าคุ้มราคา ตัวต่อไปครับกระดี เหล็กครับ18 กรัมนะครับผม ไปลองดูนะครับ อีกทีครับ ไกลเลยครับ 20-30 เมตรนู่นนะครับ อ๋อสปูล ครับไกลครับ ผม การทดสอบรอกของเราก็จบลงแล้วไปกันต่อที่สตูดิโอเลยครับ ไปครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ กับการทดสอบรอก Shimano FX เบอร์ 2000 นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับผมใช้คู่กับคัน นะครับ ไบสัน S2KA เวท 87 นะครับผม ครับผม ส่วน สาย PE ในรอกนะครับอันนี้เป็นสาย PE 2 นะครับผม ก็ผลงานค่อนข้าง ดีนะครับ ก็ลื่นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม ก็ ไม่น่าเกลียดนะครับราคาค่อนข้างเบาเลยนะครับผมสำหรับผมคิดว่ามือใหม่นะครับ แตะต้องได้นะครับเอาพูดงี้ดีกว่าครับจะไม่แพงมากไม่แพงจนเกินไปนะครับผม ทางผมยืมเพื่อนมานะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเสีย นะครับผมต้องทำ ถุงรอกให้เพื่อนนะครับทั้งสองคน นะครับผม ในเมื่อเขาอยากได้เขาให้ยืมมาเขาขอผมก็จัดให้ครับผม ก็เอาฝากไว้นะครับเอาไว้ให้น้าๆได้ เอาไปตัดสินใจนะครับผมสำหรับรอก FX เบอร์ 2000 กับ FX เบอร์ 1000 เนี่ยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ ผมก็มีแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ